ฮันแน่ยังไม่ได้กด Subscribe ช่องใช่ไหมคะ ฝากกด Subscribe ช่องให้ก่อนนะ ก่อนที่จะไปดูคลิปรีวิว ถ้าหากว่ากดแล้วก็ไปดูคลิปรีวิวกันเลย
สวัสดีค่ะ อี พี นี้นะคะแล้วก็หยิบเป็นกระเป๋านะคะของ Gucci มารีวิวให้ดูค่ะ วันนี้รุ่นที่เราหยิบมานะคะ จะเป็นรุ่น Wallet on Chain นะคะ หรือว่าใครอาจจะเรียกสั้นๆนะคะว่า WOC นั่นเองค่ะ ซึ่ง สอง รุ่นนะคะ ไม่ใช่สีสองใบนี้นะคะ มันเป็นรุ่นเดียวกันแหละนะคะ ให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ หน้าตาน้องคล้ายๆกันแต่ว่าความต่างก็คือตัววัสดุนะคะ แล้วก็สีนะคะ แล้วก็ดีไซน์เล็กๆน้อยๆนะคะ อย่างเช่นตัวโลโก้นิดหนึ่งนะคะ ตรงด้านหน้านั่นเองที่มีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ก็วันนี้รุ่นที่ตันหยิบมานะคะ มันก็จะชื่อว่า Dionysus นะคะ หรือว่า บางคนอาจจะเรียกว่า Dionysus ก็ได้แล้วแต่นะคะ การออกเสียงของแต่ละคนละกันนะคะ แต่ปกติเนี่ยตันจะเรียกว่า Dionysus ละกันนะคะ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละท่านเลยนะคะ แล้วก็ตัวรุ่นอันนี้นะคะ ตันก็บอกเลยว่าเหมาะกับคนที่พกของไม่เยอะนะคะ ก็น้องเป็นใบที่เล็กๆนะคะ ขนาดกำลังดีเนาะ แล้วก็ใส่โทรศัพท์ได้นะคะ ประมาณนี้ น้องทั้งสองใบนี้นะคะ ราคาออกช็อปเนี่ย น้องใบเขียวเนี่ยนะคะ จะราคาแพงกว่าน้องใบสียีนนะคะ เนื่องด้วยว่าน้องใบสีเขียวเนี่ยนะคะ จะเป็นหนังทั้งใบแล้วก็ ตัวความพิเศษของเขานะคะ ก็คือ ตัวโลโก้ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นคริสตัลวิงวิงแบบนี้เนาะ ซึ่งตังขอเรียกน้องใบนี้นะคะ ว่าเป็นเขียวเหนียวซับแล้วกันนะคะ ความสวยหรูของน้องเขียวเนี่ยคือขั้นสุดมากๆเลยนะคะ น้องก็เลยจะราคาช็อปนะคะ ปัจจุบันเนี่ยจะอยู่ที่ หกหมื่นสามพัน บาทนะคะ ส่วนน้องใบนี้นะคะ น้องจะเป็นแบบว่าขอบเนี่ยจะเป็นตัวหนังสีน้ำตาลนะคะอ่าแล้วก็ตรงบริเวณกลางๆเนี่ยเขาก็จะเป็นผ้ายีนนะคะ แต่ว่าจะเป็นผ้ายีนที่มีลวดลายโลโก้ของ Gucci อยู่เนาะอ่ามันก็มีความเก๋ที่ต่างกันนะคะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกตามใจชอบได้เลย ตอนนี้ที่ร้านนะคะมีอยู่สองแบบนะคะ ซึ่งเป็นรุ่นเดียวกันทั้งคู่เลย ก็เป็น Gucci Dionysus นะคะ Wallet on Chain นั่นเองนะคะ ซึ่งสองใบนี้มีสายด้วยนะคะ แต่ว่าตันซ่อนสายเอาไว้ข้างในเนาะ เวลาใช้งานเนี่ยเราสามารถใช้ทั้งเป็นคลัชได้เลยนะคะ ก็คือถือออกงานแบบนี้นะคะได้เลย หรือว่าสายนะคะสะพายได้เหมือนกัน หรือว่าจะสะพาย cross body ก็ได้เช่นกันค่ะ ก็สามารถใช้ได้หลากหลายสไตล์มากๆเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกมันเหมาะกับคนที่พกของไม่เยอะเนาะ อันนี้คือใส่โทรศัพท์ได้ เดี๋ยวตันจะลองใส่ให้ดูด้วย รวมถึงเวลาพกพวกบัตรนะคะ หรือว่า แบงก์ต่างๆนะคะ หรือว่าจะพกเหรียญในนี้นะคะ กระเป๋าใบนี้ก็สามารถเป็นกระเป๋าสตางค์ให้คุณได้เลยนะคะ แล้วก็พกใส่โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยครบจบในใบเดียวได้เลยค่ะ เออ เป็นใบที่น่าใช้มากๆเลย แต่ว่าราคามือสองนะคะ ใครที่กำลังอยากได้กระเป๋าสตางค์นะคะ แล้วก็เป็นกระเป๋าสะพายสักใบหนึ่งนะคะ เอาแบบว่าครบจบไปเลยนะ สะพายได้ด้วย เป็นกระเป๋าตังค์ด้วย ใส่โทรศัพท์ได้อะไรแบบนี้นะ และก็ไม่อยากจะเปลืองตังค์ไปซื้อมือหนึ่งฉันโอเคอะไรแบบนี้นะคะ สองใบนี้นะคะ เหลือราคาแบบว่า สองถึงสามหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ใครอยากได้น้องใบเขียวเนี่ยหรือน้องยีนนะคะ ก็สามารถแคปรูปไปสอบถามแอดมินได้นะคะ ที่ ไลน์ แอด White Brandname เนาะ แต่ถ้าหากว่าใครอยากจะดูรีวิวให้จบก่อนนะคะ ว่าน้องสองใบนี้น่าใช้ยังไงเนี่ย ก็ชมกันให้จบก่อนนะคะ ก็ในส่วนของน้องใบเขียวนะคะ ตามมีทำคลิปแยกเอาไว้ด้วยเนาะ น้องใบนี้นะคะ สวยมากๆ อ่า ก็ไปชมกันได้นะคะ เดี๋ยวตันจะแปะลิงก์ไว้ให้แยกของคลิปน้องใบเขียวเหนียวซับอันนี้เนาะ ซึ่งก็อย่างที่บอกน้องเป็นหนังทั้งใบนะคะ ราคาก็จะต่างกันนิดหน่อยนะคะ กับน้องที่เป็นหนังแบบยีนนะคะ ก็แล้วแต่คนชอบละกันนะคะ ส่วน detail ด้านในกระเป๋าอะคือเหมือนกันหมดเลยนะคะ จะต่างกันที่ดีไซน์หนังด้านนอกนะคะ แล้วก็สีประมาณนี้ แล้วก็ตัว ด้านหน้าแค่นั้นเองนะคะ ที่แตกต่าง อ่ะเดี๋ยวใส่เต็มๆนะคะ ตั้งแปะไว้ให้ที่มุมคลิปแล้วกันนะคะ จะได้ลองไปเทียบไซส์กันดูเนาะว่าเออบางทีเป็นคนที่ตัวใหญ่อะสะพายใบนี้ไปอาจจะดูแบบจิ๋วไปเลยเนาะกระเป๋าเนี่ย แต่ว่าสำหรับตาลอะที่เป็นเอ่อคนตัวเล็กนะคะ แต่รู้สึกว่าใบนี้มันเหมาะมากๆเลยนะคะ ขนาดกำลังพอดีตัวนะคะ ใช้งานง่ายนะคะ คือแบบว่าจะถือเป็นคลาสนะคะก็ได้นะคะ หรือว่าวันไหนแบบอยากจะให้มันคล่องแคล่วนิดนึงนะคะ ตันก็ใส่สายสะพาย crossbody ก็ได้ ทีนี้มันจะมีปัญหานิดนึงแบบเวลาสาวตัวเล็กอะเลือกใช้กระเป๋านะ สายบางรุ่นมันจะยาวเกินไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามีวิธีแก้ด้วย เดี๋ยวตันก็จะมาบอกในคลิปเหมือนกันค่ะ แต่ก่อนอื่นเนาะอ่ะชมไซส์กันไปแล้วนะคะ ให้ดู detail ใกล้ๆนะคะ ของน้องรุ่นนี้ว่าด้านหน้ามันจะต่างกับ ตัวรุ่นที่เราจะเห็นเป็น Gucci ที่มันเป็นสีเบจทั่วไปนิดนึง ก็คือตรงนี้ด้วยความที่เขามาเป็นแบบยีนเนาะ บริเวณตรงนี้มันก็เลยจะเป็นสีน้ำเงินมาให้นะคะ มีลูกเล่นนิดนึง แต่ว่าตัวบริเวณหัวเสือเนี่ยมันเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตัวขอบเนาะอย่างที่ตันบอกเขาก็จะเป็นตัวหนังนะคะ สีน้ำตาลเล่นขอบไปจนถึงด้านหลังเลยแบบนี้นะคะ ผ้ายีนก็คือดูเก๋มากเลยนะ และที่สำคัญนะตอนนี้ในถ้าหากว่าใครดูในเว็บไซต์ของ Gucci นะคะ มันจะไม่มีตัวลายยีนแบบนี้แล้วนะ ใครที่ชอบความเก๋แบบไม่ซ้ำใคร แล้วก็ให้ลุคที่มันดูเท่ดูแบบประมาณนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าเหมาะมากๆนะ ถ้าหากว่าอยากจะจับจองเป็นเจ้าของและที่สำคัญไม่อยากจะจ่ายราคาเต็มแบบมือหนึ่งด้วยนะ คือมือสองเนี่ยประหยัดจากช็อปมาแบบหลายหมื่นมากๆแล้วนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะจะเป็นแบบนี้นะ น้องก็คือไม่ได้หนามากนะคะ ขนาดกำลังดีมากๆเลยสำหรับตานะ ตาลมองว่ามันขนาดกำลังดีมากๆ แล้วก็น้ำหนักก็ไม่ได้หนักเยอะ น้องมีน้ำหนักพอประมาณแต่ไม่ได้เบาหวงอ่ะ เออกำลังดี แล้วก็ด้านข้างอ่ะเราจะเห็นว่ามันเป็นหนังนะคะ สีน้ำตาลเนาะ แล้วก็เวลาเปิดใช้งานนะคะ รุ่นนี้เขาทำมาเป็นตัวแป๊กนะคะ ซึ่งตัวแป๊กเนี่ยอะไหล่เขาจะเป็นสีเงินนะคะ แบบนี้ คือเวลาที่ใครที่จะไปซื้อมือสองนะ แล้วแบบว่า เอ้ยอยากจะรู้ว่ามันดูแท้ปลอมยังไงนะคะ เราก็จะมีจุดดูก็คือตรงนี้นะคะ มันจะเป็นแป๊ก แล้วก็จะมีตัวโลโก้ Gucci อยู่นะคะ แล้วก็ใช้จุดนี้ในการดูแท้ปลอมได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ตัวตัวหัวเสือนี่ก็เหมือนกันนะคะ คือตัวปลอมเนี่ยนะคะ หน้ามันก็จะดูบวมๆดูแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ถ้าหากรู้สึกว่า เฮ้ยดูยังไงก็ดูไม่ออกดูไม่เป็นนะคะ ตันก็แนะนำว่าให้เลือกซื้อกับร้านที่คุณไว้ใจได้นะคะ หรือว่าร้านที่มีการันตีความแท้เนาะ อย่างเช่นถ้าหากว่ารู้สึกว่าอุ้ยขี้เกียจเสียเวลาดูนะคะ ก็มาซื้อกับร้าน White Brandname ได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกไปแล้วก็ดูให้เรียบร้อยแน่นอนค่ะ แล้วก็จะมีการทำรีวิวบอกอย่างเงี้ยนะคะ เรื่อยๆเลยเนาะ แล้วก็ด้านในเนาะอย่างที่บอกนะคะ เขาเล่น detail หนังยีนเนี่ยนะคะ มาถึงด้านในตรงนี้เลย แต่ว่าตรงด้าน part ด้านบนนะคะ มันจะเป็นตัวหนังสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งเป็นน้ำตาลที่สวยมากๆเลยนะ แล้วก็ดูแลง่ายด้วยค่ะ จะเห็นว่าด้านในเนี่ย โอ้โห ช่องเยอะมากๆนะคะ มีช่องการ์ดเนี่ยนะคะ แบ่งมาให้สอง part ด้วยกันนะคะ part ละแปดช่อง เท่ากับว่าเราได้ช่องการ์ดมาทั้งหมด สิบหก ช่องเลยนะ ถือว่าเยอะมากๆนะคะ แต่ถ้าหากว่าแม่ๆคนไหนแบบว่าเฮ้ย สิบหก ช่องคือฉันยังไม่พอนะ เขายังมีช่องใหญ่เนี่ยนะคะ มีอีก โอ้โห เยอะมากๆเลย แค่ part นี่ หนึ่ง สอง สาม นะคะ แล้วก็คือยังไม่พอเขามีช่องตรงนี้อีกนะคะ เป็นช่องยาวเนาะ สี่ แล้วก็มีตรงนี้อีก ห้า นะคะ โอ้ คือเยอะมากแล้วนะ ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าขนาดนี้ยังไม่พอ แต่ว่าต้องไปซื้อใบใหญ่กว่านี้แล้วแหละนะคะ ก็อาจจะพารุงพลังเยอะกว่านี้นะคะ แต่ตอนตอนมองว่าเออเท่านี้มันคือเพียงพอมากๆแล้วนะคะสำหรับใครที่พกเหรียญเนาะ เขาก็มีช่อง ซิปมาให้ด้วยนะคะ คือบริเวณนี้นะคะ ก็สามารถใส่เหรียญตรงนี้ได้เลย หรือว่าจะมีอะไรอย่างอื่นที่แบบเราไม่อยากให้ร่วงหล่นอะไรแบบนี้ก็มาใส่ตรงช่องนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะลองใส่แบงค์พันให้ดูเนาะว่าใส่แบงค์พันไปอ่ะ แล้วมันสบายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลเลยใครจะพกใบเนี้ยคือใบเดียวอ่ะจบเลยนะคะ หรือว่าจะใส่ช่องด้านหน้าก็สบายเช่นกันนะคะ ใส่ได้ แบบไม่เลยขึ้นมานะคะ ใส่ได้ทุกช่องเลย เพราะทุกช่องก็คือไซส์ขนาดเท่ากันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวจะลองใส่โทรศัพท์นะคะ นี่เป็น iPhone สิบเอ็ด Pro Max นะคะ ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ใหญ่สุดแล้วล่ะนะคะ ในของ iPhone เนาะ ก็ นี่ใส่ช่อง คือทุกช่องมันก็ไซส์เดียวกันนะ ก็ใส่ได้นะคะ สบายๆ แล้วก็ปิดได้ เพราะฉะนั้นนะคะน้องใบนี้นะคะ ใครมีโทรศัพท์ที่เป็นรุ่น Pro Max นะคะ หรือว่าเป็น Samsung Ultra อะไรประมาณนี้นะคะ สามารถใส่ได้นะคะ หรือถ้าไม่มั่นใจสามารถเอาไซส์ที่ตันบอกไปแล้วนะคะ ไปย้อนดูได้ในสารบัญของคลิปเนี่ย ย้อนดูไซส์ตรงนั้นได้นะคะ แล้วก็ลองเทียบกับของที่ตัวเองต้องการใส่ดูนะคะ และที่สำคัญที่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือในเรื่องของสายเนาะ ซึ่งตัวสายของเขาเนี่ย เขาทำมาเป็นแบบที่เราสามารถถอดออกได้นะคะ เป็นตะขอ อันนี้ก็เป็นเหมือนแบบก้ามปูเนาะ ซึ่งจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยเกิดคำถามนะคะว่า เอ๊ะ ทำไมฉันซื้อแล้วบางอันเนี่ยมันไม่ได้เป็นหน้าตาแบบนี้แสดงว่าฉันได้ของปลอมหรือเปล่า เปล่าจ้ะ คือจริงๆแล้วนะคะ ตัวตะขอตรงนี้นะคะ มันมีสองแบบ เดี๋ยวจะเปิดตัวใบเขียวให้ดูนะ ว่า น้องใบเขียวนะคะ จะเป็นตะขอแบบนี้เป็นตัวที จะเห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวหยิบให้ดู อันนี้นะคะ มันจะเป็นตะขอแบบนี้ อ่า ก็คือในแต่ละล็อตผลิตเนาะ แล้วก็แล้วแต่ดีไซน์ของกระเป๋าอ่ะ มันมีทำสองแบบเลยนะคะ คือถามว่าแท้ไหม คือมันแท้ทั้งคู่ทุกคน แต่คือถามว่าในความแท้เนี่ยเราก็ต้องดูส่วนอื่นๆประกอบกันด้วยนะ ไม่ใช่ว่าดูแค่ตะขออย่างเดียว แค่จะบอกว่า อ่า ถ้าถามว่าตะขออ่ะ แบบไหนคือแท้ คือมีทั้งสองแบบนะคะ อืม แล้วก็มันสามารถเอาออกได้ทั้งสองอันนะคะ ทั้งสองสไตล์เลย ทั้ง เอ่อ แบบก้ามปูแล้วก็แบบตัวทีเนาะ ตอนจะเรียกว่าเป็นตัวทีแล้วกัน ไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรนะคะ แล้วสายอ่ะ อย่างที่บอกมันก็ค่อนข้างยาวสำหรับสาวตัวเล็กเนาะ ใครที่ตัวสูงอ่ะก็สบายๆได้เลยนะคะ ตันก็เลยจะบางทีอ่ะ ตันจะเกี่ยวกับด้านกันนิดนึงนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาที่เราเกี่ยวสายอ่ะ เราก็จะเกี่ยวแบบปกติอย่างนี้ใช่ไหม แล้วเราก็ปิดกระเป๋าเลยใช่ปะ มันก็จะยาวเกินไปสำหรับสาวตัวเล็กนะคะ ตันก็จะไขว้สายนิดนึง อ่า แบบนี้ ให้เป็นตัว X นะคะ มันจะได้สั้นขึ้นมานิดนึงนะคะ เพราะว่า เออ บางรุ่นมัน มันยาวเกินไปอ่ะ เขาก็ดีไซน์มาเพื่อแบบว่าให้ความสูงระดับกลางๆอ่ะเนาะ แต่ด้วยความที่เป็นสาวตัวเล็กก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะ แล้วก็ไขว้อย่างนี้แล้วก็ปิดนะคะ มันก็จะสั้นลงมานะ ประมาณนี้นะคะ อ่ะ ให้ดูน้องใบเขียวแบบรวดเร็วอีกทีว่าด้านในนะคะ คือเหมือนกันเลยนะคะ อย่างที่บอกคือเขาเหมือนกันทั้งหมดเลยนะคะ ยกเว้นดีไซน์ตรงด้านหน้าตรงนี้ที่มีคริสตัลเพิ่มขึ้นมานะคะ แล้วก็ตัวหนังสีเขียวนั่นเองนะคะ ก็ใดๆใครอยากได้นะคะน้องใบไหนก็ตามนะคะ สามารถแคปรูปนะคะ แล้วก็วงไปสอบถามแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอด WhiteBrandname นะคะ หรือถ้าหากว่าใครอยากจะแบบว่าช้อปปิ้งนะคะ ถามว่าแบบบางทีลงคลิปไปเนี่ย เอ๊ะ ทำไมมันไปไวเหลือเกิน เพราะว่าเขานะคะไปช้อปปิ้งกันอยู่ที่ ไลน์ VIP Group นั่นเองค่ะ เราไปลงสินค้ากันอยู่ในนั้นนะคะ ใครอยากจะไปจอยกลุ่มอยากจะไปช้อปปิ้งราคาดีๆอะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถไปจอยกลุ่มกันได้นะคะ เดี๋ยวตันจะแปะลิงก์เอาไว้เข้ากลุ่มนะคะ อยู่ที่ top comment แล้วกันเนาะ ก็ไปจอยกลุ่มกันได้นะคะ ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ และถ้าหากคุณคิดว่าคลิปรีวิวดีๆแบบนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์ให้กันด้วยค่ะ ห้ามลืมเลยนะ ต้องกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปรีวิวดีๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากที่จะมาดูสินค้าที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านของเราก็อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่ค่ะ ชั้น G ตรงข้ามกับท็อปส์ซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ใกล้กับบันไดเลื่อนนะคะ หน้าร้านของเรามีบริการทั้งซื้อแล้วก็ขายค่ะ ถ้าหากว่าอยากเข้ามาก็เรียนเชิญนะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามสินค้าใหม่ๆของเรานะคะ ก็ตรงนี้เลยนะคะ ที่ Line Open Chat ค่ะ สแกนเข้าไปเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวรอติดตามสินค้าใหม่ๆนะคะ ราคาดีๆในนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ